เริ่ม
ค่ะวันนี้ก็มาเยี่ยมคุณแม่นะคะจากจากเทปเมื่อกี้ก็คือวันนี้พอดีว่าที่บ้านคุณแม่เนี่ยมีมีคนมามาลองนอนเตียงนะคะหลังจากที่ได้ไปไปลองมาแล้วเมื่อวานนี้นะคะเดี๋ยวถามคุณแม่ก่อนพี่เขาเป็นอะไรคะ
ค่ะ ก็ถ้าอาการนี่มันเป็นมันจะเข้าข่ายอัมพฤกษ์นะ เป็นอัมพฤกษ์เพราะว่ามุมปากตกนะ แล้วก็ชาไปซีกหนึ่งเลย ตั้งแต่หน้ายันเท้า แต่มือจะชามาก แล้วหัวจะปวดมาก เมื่อวานปวดมาก
อืม
ตาลืมไม่ขึ้น
อืมแล้ววันเมื่อวานเมื่อวานมาลองนอนแล้วครั้งหนึ่งใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างคะพี่
อ่า อ่า
อืมรู้สึกดีอ่ะ
อ่า
รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะหมายถึงว่าอ่าจากที่เมื่อวานเป็นยังไงวันนี้เป็นยังไง
เมื่อวานตัวแข็งมากเลย
อ่า
ตัวแข็งมากอ๋อวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อย
เออ
ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่
คือการแข็งลดลงใช่ไหมคะ
จ้ะ
แล้วหายปวดหัวได้ไหม
มันหายมึนหัวหายปวดหัว
อ๋อเมื่อวานก็คือมีอาการมึนหัวปวดหัวตัวแข็งใช่ไหมคะอ๋อเมื่อวานมีเหงื่อออกไหมคะ
ออก
อ๋อ
ออกมากเลย
ออกมากด้วย <laughs> เมื่อวานนอนกี่ชั่วโมงอะแม่
ออกมาก มากจนเปียกชั่วโมงเดียวให้นอนชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียวอื
ยังกลัวเขาจะลั่นไม่ได้
ม อืม
นอนชั่วโมงเดียว
นอกจากเหงื่อแล้วแม่มีมีรู้สึกว่ามีอะไรออกมาอีกบ้างไหมคะ
ก็มีเหงื่อแล้วก็จะเป็นกลิ่นน้ำมันยาง
อ
กลิ่นเหมือนยางไม้
ืม
จะเหม็นมืาก
อ ม
นะ ตัวเองได้กลิ่นไหมจ๊ะ
<laughs>
ไม่ได้เหรอเพราะเขาอยู่ชินเขาอยู่ชิน
พี่คือพี่เขาเขาเผาเขามีอาชีพอะไร
เผาถ่าน
อืม
นะ เผาถ่านก็ก็อยู่ในเตาเก็บถ่านเก็บอะไรอย่างนี้ไง มันก็จะสูดดมเออสะสม
อืม สะสมได้ ก็คืออย่างถ้ากลุ่มที่เกี่ยวกับพวกอ่าอย่างถ้าเราอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยค่ะหรือในโรงงานเผาถ่านเนี่ยบางทีเราจะเอาพวกของเสียเข้าไปในร่างกาย
อ่า มันก็จะ อ่าดูดควันพิษเข้ามาเนาะ
อ่าตัวเนี้ยมันจะขับของเสียออกทางเหงื่อนะคะอย่างอย่างถ้าเป็นคุณพี่อะค่ะเขาก็จะเป็นกลิ่นของยางไม้อย่างบางท่านถ้าอยู่ในพวกอ่าโรงงานเคมีต่างๆก็จะออกมาเป็นกลิ่นของเคมี
น่ะ กลิ่นเป็นยางไม้เลยแล้วก็ไหลเหงื่อไหลมาเป็นน้ำเลยนะคะ
ใช่ แล้วก็ อืม อืม
ไหลจอกแบบเป็นไหลเป็นนี่เลย
แล้วก็ ด้วยด้วยตัวน้ำหนักที่เขาค่อนข้างค่อนข้างอ้วนนิดนึงนะคะกลิ่นจะต้องบอกนิดนึงว่าถ้าคนที่อ้วนเนี่ยเราอาจจะมีกลิ่นของไขมันออกมาด้วยนะคะแล้วก็ปัสสาวะจะฉุนนิดนึงนะคะตัวนี้หลังจากที่นอนเตียงนะคะก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอบคุณพี่มากเลยนะคะวันนี้ก็มานอนอีกครั้งหนึ่งแนะนำว่า
เออค่อนข้างอ้วน อืม อ่ะเออแหมมาเป็นวิเป็นวิทยา
ให้ให้ให้มาเรื่อยๆอะค่ะนะคะก็คือมันอาการมันก็ถึงจะดีขึ้นนะคะตัวนี้
เนี่ยนะ นอนวันละชั่วโมงชั่วโมง
นอนวันละชั่วโมงอะค่ะใช่ตัวนี้อาการก็จะดีขึ้นนะคะ
อันนี้คนอยากหายเร็วอะ นอนสองชั่วโมง
อืมแล้วมีเคสอื่นไหมคะแม่มีเคส
ก็แบบที่แบบว่ากล้ามเนื้อตึงหรือโรคปวดข้อ มานอนอย่างเงี้ยขาเดินไม่เท่ากลางเนี่ย คืออาจารย์ติ๋มเนี่ยนะ เขาจะผ่าเปลี่ยนข้อเข่าละ
อืม
แต่พอนอนแค่แค่สามครั้งเอง เดินได้ดีขึ้นทิ้งไม้เท้า
อืมอืม ทิ้งไม้เท้าเลยนะคะพี่ติ๋มเนี่ยอายุประมาณเท่าไหร่คะ
อืม ทิ้งไม้เท้าเลย อายุก็เพิ่งเกษียณมาปีแล้วก็คงหกสิบ
หกสิบอืม
หกสิบพอเกษียณปีที่แล้ว
เพราะว่าอย่างบางทีคนที่อายุเยอะอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราไม่ได้ออกกำลังกายนะคะ
จะเกี่ยวเออใช่
พอไอ้ตัวตัวเนี้ยมันจะเหมือนเราทดแทนการออกกำลังกายอะค่ะทำให้การไหลเวียนเลือดดีขึ้นนะคะทำให้การสูบฉีดของสารอาหารต่างๆดีขึ้นมันก็จะลดอาการปวดได้นะคะตัวนี้คือเหมือนเราไปช่วยช่วยให้อาการปวดเนี่ยอ่าลดลงแต่ว่าเราไม่ได้เคลมในเรื่องของอย่างพวกก การรักษาในเรื่องของพวกมะเร็งเบาหวานอย่างตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยลดพวกระดับน้ำตาลหรือว่าลดค่าเกี่ยวกับอ่าหรือค่าเขาเรียกค่ามะเร็งให้ลดลงได้นะคะแต่ว่าเราไม่ได้รักษาถึงขนาดให้หายแต่ถ้าเป็นอาการปวดอาการบวมหรืออาการตึงต่างๆพวกเนี้ยนะคะเราการันตีได้เลยนะคะตัวนี้เห็นทันใจใช่ไหมคะแม่
อืม เห็นเห็นทันใจ ดีมาก
ยังไงก็ขอบคุณมากค่ะ
จ้าดีค่ะ